บทสวดคาถามหาจักรพรรดิสวดทุกวันเสริมดวงชะตาบารมีพลิกชีวิตให้ดีขึ้น คาถามหาจักรพรรดิเป็นบทสวดที่มีพุทธคุณครอบจักรวาลเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก โดยเฉพาะใครหรือท่านไหนในช่วงนี้กำลังรู้สึกว่าทำอะไรแล้วไม่ค่อยราบรื่นเจอแต่อุปสรรคสวดหรือท่องคาถามหาจักรพรรดิแล้วจะช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจเชื่อกันว่าสามารถสวดเพื่อแผ่เมตตาเปลี่ยนภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวรช่วยเสริมบารมี เสริมดวงชะตาและเปลี่ยนชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ นิทุกขาอเวลาอัพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุขปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ ข้าพเจ้าขอบารมีของหลวงปู่ดู่ ขอได้โปรดรวมบุญ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย เทวดา อินทร์ พรหมทั้งหลาย ตลอดจนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ขอได้โปรดแผ่บุญไปยังสรรพวิญญาณทั้งหลายในสามแดนโลกธาตุด้วยเถิด